หลายคนน่าจะรู้จักกองทัพดินเผาของจีนมานานแล้ว กองทัพดินเผาเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องสุสานจักรพรรดิองค์แรกของจีน แต่รู้หรือไม่ว่ามันเป็นเวลานานมากแล้วที่นักโบราณคดียังไม่กล้าเสี่ยงที่จะเปิดสุสานของจักรพรรดิ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่มันเป็นเพราะอะไรจึงยังไม่เปิดสุสานแห่งนี้ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ ตามบันทึกเมื่อจินซีฮ่องเต้ขึ้นครองบัลลังก์ฉิน ก็มีแผนสร้างที่พำนักชั่วนิรันดร์ทันที อย่างไรก็ตาม เมื่อจินซีฮ่องเต้รวมจีนเป็นหนึ่งได้สำเร็จ การก่อสร้างอย่างเต็มรูปแบบก็เริ่มขึ้น ในขณะที่เขาสั่งให้รวบรวมคน เจ็ดแสน คนจากทั่วประเทศ เพื่อขุดหลุมฝังศพแห่งนี้ งานศพของจินซีฮ่องเต้ดำเนินการโดยลูกชายของเขา ผู้สั่งประหารนางสนมของจักรพรรดิผู้ล่วงลับ สิ่งนี้ทำเพื่อให้ไปอยู่เป็นเพื่อนกับจินซีฮ่องเต้ในชีวิตหลังความตาย และเมื่อพิธีฝังศพสิ้นสุดลง ทางเดินด้านในก็ถูกปิดกั้น และประตูด้านนอกก็ถูกปิดเช่นกัน ทุกอย่างทำเพื่อขังช่างฝีมือทุกคนเอาไว้ในสุสาน เพื่อให้แน่ใจว่าการทำงานของกับดักและความรู้เกี่ยวกับสมบัติของสุสานจะไม่ถูกเปิดเผยไปตลอดกาล การค้นพบสุสาน ในปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ด ชาวนาคนหนึ่งได้เจอเข้ากับหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดตลอดกาล เขาพบสิ่งนี้ในทุ่งโล่งบริเวณมณฑลสานซีประเทศจีน ตอนแรกเขาขุดพบเพียงเศษชิ้นส่วนของมนุษย์ ซึ่งทำมาจากดินเผา โดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่เขาพบนั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็ง หลังจากที่ทีมนักโบราณคดีรู้เรื่อง พวกเขาก็เริ่มขุดค้นอย่างจริงจัง จนได้พบว่ามันเป็นสนามที่ตั้งอยู่เหนือหลุมจำนวนมาก และอัดแน่นไปด้วยหุ่นจำลองทหารพร้อมม้าศึก ที่สร้างขึ้นจากดินเผาขนาดเท่าตัวจริงนับพันตัว นี่ยังไม่นับเจ้าหน้าที่และสัตว์อื่นๆอีก ดูเหมือนภารกิจของกองทัพดินเผานี้ คือการปกป้องสุสานของจินซีฮ่องเต้ที่อยู่ใกล้เคียง ผู้ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์แรกที่น่าเกรงขามแห่งราชวงศ์ฉิน ซึ่งปกครองประเทศมาแต่โบราณ สุสานที่ไม่เคยเปิด ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีการสำรวจพื้นที่ส่วนใหญ่ของสุสานไปแล้ว แต่หลุมฝังศพของจักรพรรดิกลับไม่เคยถูกเปิด แม้ว่าภายในจะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายอยู่ในนั้น ซึ่งจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าสุสานที่มีอายุมากกว่า สองพัน ปี มีอะไรอยู่ข้างในกันแน่สำหรับเหตุผลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความลังเลนี้คือ พวกเขากังวลว่าการขุดค้นอาจทำให้สุสานเสียหาย และจะสูญเสียข้อมูลสำคัญทางประวัติศาสตร์ไป เรื่องแบบนี้เคยมีตัวอย่างอยู่แล้ว อย่างในครั้งที่มีการขุดค้นเมืองทรอย ในปีพศสอง สี่หนึ่งสาม โดยไฮริส ซูลีมัน ด้วยความเร่งรีบและความไร้เดียงสาของเขา งานของเขาได้ทำลายร่องรอยเกือบทั้งหมดของเมืองที่เขาตั้งใจจะเปิดโปง การขุดทั้งนั้นแทบไม่ได้อะไรกลับมาเลย นอกจากนี้การเปิดสุสานของจักรพรรดิอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต เนื่องจากบันทึกที่เขียนโดยนักประวัติศาสตร์จีนโบราณเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อน หลังจากการสิ้นพระชนม์ของจินซีฮ่องเต้ เขาอธิบายว่าหลุมฝังศพแห่งนี้เต็มไปด้วยกับดักที่ออกแบบมาเพื่อฆ่าผู้บุกรุกโดยเฉพาะ ภายในมีการสร้างวังและหอคอยที่สวยงาม ซึ่งใช้สำหรับเจ้าหน้าที่ร้อยคน สุสานที่เต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์หายาก สมบัติล้ำค่า และทั้งหมดก็ได้รับการปกป้องโดยหน้าไม้และธนูที่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคนั้น นอกจากนั้นยังใช้ปรอทมาจำลองเป็นแม่น้ำร้อยสาย และยังตั้งกลไกการไหลอีกด้วย แม้ว่าในตอนนี้อาวุธอายุ สองพัน ปีอาจจะใช้งานไม่ได้แล้ว แต่รายงานชี้ให้เห็นว่าปรอทเหลวที่เป็นพิษสามารถฆ่าผู้ที่ขุดหลุมฝังศพได้ทันที ทั้งหมดที่กล่าวมาอาจเป็นภัยคุกคามที่ว่างเปล่า เพราะไม่มีใครรู้จริงๆว่าภายในเป็นอย่างไร แต่จากการศึกษาล่าสุดที่ได้ตรวจสอบความเข้มข้นของสารปรอทรอบสุสาน รวมทั้งใช้เทคโนโลยีขั้นสูง พวกเขาพบว่ามีระดับปรอทที่สูงกว่าพื้นที่ทั่วไปอย่างมาก สารปรอทที่มีความเข้มข้นสูงอาจเล็ดลอดออกจากรอยร้าว ซึ่งเกิดขึ้นในโครงสร้างเมื่อเวลาผ่านไป และการสืบสวนนี้ก็สนับสนุนบันทึกโบราณที่เกี่ยวกับหลุมฝังศพ ซึ่งเชื่อว่าไม่เคยถูกเปิดหรือปล้น และจนถึงทุกวันนี้ หลุมฝังศพของจินซีฮ่องเต้ก็ยังคงถูกปิดและไม่มีใครเคยเห็น เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องสาเหตุที่ไม่มีใครกล้าเปิดสุสานจักรพรรดิองค์แรกของจีน สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย